เมืองโพชัยในอำเภอโพชัยของเรานะครับรวมทั้งทุกสังกัดในอำเภอโพชัยทั้งสถานศึกษาก็ได้มาประจำณบริเวณตรงนี้ ก็ประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งเทศบาลตำบลเชียงใหม่หนึ่งเครื่องและก็ กุญแจรถยนต์นะครับก็ สินว่า ใครทำอะไรตกหล่นหายไหมวันแรกก็มีนาฬิกาตกหายนะครับมาถึง พิธีกรก็จะให้สัญญาณสั่งเคารพประธานก็วงโยสู่ยอดเสาบรรเลงเพลงชาตินะครับพิธีกรเชิญตัวแทนแต่ละสีเชิญธงกีฬาและธงสีสู่ยอดเสากล่าวรายงาน พิธีกรได้เชิญประธานจัดการแข่งขันและนำคณะกรรมการจัดการลงสามครั้ง บรรเลงเพลงมหาฤกษ์เจ้าที่จุดพลุเปิดงานเป็นสัญญาณนะครับสักครู่เราก็จะทำพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขันกีฬาโพชัยสัมพันธ์เกมครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามีการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กีฬาสากลก็จะประกอบไปบอลชายหญิงเปตองชายหญิงนะครับ ที่เปิดการแข่งขัน กีฬาโพชัยสัมพันธ์เกมครับได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีเปิดงานแล้ว วันนี้ได้รับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ
ยังยกขึ้นก็ได้ลูก ยกป้ายขึ้นไหมครับ
นักกีฬาทั้งหมดตรง เคารพประธาน ทั้งหมดตรง เคารพธงชาติ
ถามหาสาสาสุเพิ่งเป็นไฟ ดักบ่ไฟ
ให้เราจะได้ภาพที่เป็นภาพบันทึกภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งที่เรามีนักข่าวสื่อมวลชนที่มาร่วมทำข่าวเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับ การจัดงานในวันนี้
ทำสัปดาห์หน้า
กราบเรียนท่าน ดรฉลาด ขามช่วง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตสองประธานในพิธี กระผมในนามของคณะกรรมการ ฝ่ายจัดการแข่งขันกีฬาโพชัยสัมพันธ์เกมครั้งที่เก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโพชัยสัมพันธ์เกมครั้งที่เก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาเทศบาลตำบลเชียงใหม่ โดยมีกีฬาสากล ที่จัดการแข่งขันประกอบด้วยฟุตบอลชาย
สีแดงสีแดงของแท้เนี่ย
เซปักตะกร้อชาย วอลเลย์บอลชายหญิง เปตองชายหญิง กินวิบาก โดยมีวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการดังนี้ หนึ่ง ได้ร่วมกันออกกำลังกายเล่นกีฬา มีฝ่ายปกครองท้องที่
ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
บุคลากรของหน่วยงาน ได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
สุดยอดสุดยอด
ห่างไกลยาเสพติด เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เป็นการสร้างการมีส่วนร่วม ระหว่างบุคลากรของหน่วยงานทุกภาคส่วน เสริมสนับสนุนให้บุคลากรของหน่วยงานและประชาชนไป ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนผู้นำท้องถิ่น ประชาชน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านเป็นอย่างดียิ่ง บัดนี้กราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการแข่งขันกีฬาโพชัยสัมพันธ์เกมครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายอำเภอโพชัย เป็นที่รักพวกเรา ท่านสจตุลธรขามช่วง ท่าน ผู้กำกับสภ.โพชัย ท่านสวัสดิ์ใหญ่ ท่านนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกตำบล ท่าน สมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านปลัดเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเนื่องจากมาจากกรุงเทพ ไปยังไปประชุมสภา ประชุมเลิกเมื่อคืนที่สองทุ่ม มากลางคืนก็มาพอได้ มาตอนเช้าให้เขาเฝ้าพอได้ก็ว่าเฝ้าเครื่องบิน ที่เขาไปบอกกัปตันเขาก็บ่อยเข้าห้อง พอแต่แอร์เขาจะเตะอยู่ข้างนอก เลยภาษานิดนึง นะครับ จากการรายงานของท่านนายก งานท่านนายกทุกคน อบทมีสิบมีมีสิบหน่วยงาน ต่อไปจะเพิ่มสิบเอ็ดอำเภอ อำเภอให้อำเภอด้วยเป็นหนึ่งหน่วยงาน นะครับอำเภอก็มีรพสต มีหัวหน้าส่วนราชการเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งขบวน ขบวนอำเภอนะครับจะเป็นสิบสิบสองตำรวจด้วยก็ได้ นะครับก็ถือให้รวมกันเพิ่มขึ้น เพราะว่าจะได้มีกำลังมากขึ้น เห็นจากน้องๆหมายว่าด้วยการยกเลิกพระราชบัญญัติเช็ค ก่อนหน้านั้นนี่ใครจ่ายเช็คเช็คเด้ง ไม่มีไม่หนีไปจ่ายติดคุกด้วย จ่ายทางแพ่งด้วย ต่อไปนี้นะครับโทษจำคุกนี่เป็นโทษที่ริดรอนสิทธิเสรีภาพทางด้านเศรษฐกิจ สภาโดยนายกเศรษฐาได้ยกเสนอกฎหมายยกเลิก พระราชบัญญัติว่าด้วยแต่จะมีมาตรการอย่างอื่นรับผิดชอบทางแพ่ง อันนี้กราบเรียนถึงพี่น้องประชาชนคนไทยที่ชอบใช้เช็คนะครับและชอบหนีเช็คและชอบเด้งเช็ค เช็คเด้งเลยชอบชอบเด้งเช็ค ต่อไปนี้จะไม่มีนะครับอันที่สองเนี่ยเรื่องสำคัญ อาจจะเกิดขึ้นได้คืนนี้วันนี้ก็ได้ ให้มีความเสมอภาค ทางด้านร่างกายและเสรีภาพ เรียกให้บุญใดชอบ ชายแต่งชาย หญิงแต่งหญิง ว่าไงว่าผู้ชายเอาผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงกับผู้หญิงก็ได้ มากกว่าตัวเบื่อเนี่ยได้จะย่งลูกปากเรียไว้
อ้าวสุด
กฎหมายความเท่าเทียม ให้ให้สมรสได้ ชายกับชาย จะได้ แต่ถ้าสามีภรรยานี่นี่จะนี่มักเมียเมียนี่มักผู้หญิงคือกัน ถ้าเมียวีกิ๊ก หรือนอกใจ นะครับเรารับหลักการแล้วฉะนั้นเป็นปรากฏการณ์ใหม่ประเทศไทยไม่เราสามสิบสามประเทศ ให้เป็นทันสมัยประเทศสามสิบสี่แก้ปัญหาเรื่องกิ๊กหรือกักก็แล้วแต่ นะครับอันนี้เป็นกฎหมายก้าวหน้า เราพี่น้องแต่รอฟังว่าจะแปลยติจะมีคนกลุ่มหนึ่งไปเห็นด้วย สภารวมกัน สสมุสลิมคนมุสลิมเขาเห็นว่า มีเมียสี่คนถูกต้องตามกฎหมาย แต่ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น แต่ถ้าผมเป็นเมียเป็นผู้ชายไม่ได้ ผิดกฎหมายอิสลามมันกลับกันนี่นี่ ผมว่าต้องมาใส่มีเมียสี่คนต้องมาใส่แถวโบใช่นี่ล่ะเมียสี่คนกฎหมายอิสลามนี่ถึงหลังนอกอันนี้เล่าให้ท่านฟังว่าเป็นเรื่องกระบวนการนี่ไม่หยุดครับ วันที่สามสี่ห้า เรื่องท่านรออยู่ก็คือเรื่องพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำยกเทศบาลเมืองตำบลนี่ เป็นผู้เสนอตรงต่อรัฐสภาต่อผู้ในการสำนักงานและเสนอตรงต่อสภาผู้แทนราษฎรส่วนอบตนั้นยังเสนอผ่าน นะครับพวกผมต้องทำหน้าที่นะครับร้อยห้าร้อยห้าวันนี่ต้องพิจารณาให้เสร็จภายในเดือนเมษายนนะครับงบประมาณหกแปดต่อต่อเนื่องขณะที่พิจารณางบประมาณหกเจ็ดอยู่ ท่านจะต้องพิจารณางบประมาณหกแปดต่อเนื่องทั้งหลาย นะครับและปีหน้าสำคัญท่านนายอำเภอครับปีหน้าจะประสบปัญหาเอลนีโญ จะมีความแรง ยาวนานรัฐบาลโดยท่านสมศักดิ์อีกทั้งหลายงบสองของท่านนายกสมศักดิ์รองนายกสมศักดิ์ นะครับที่ที่จังหวัดให้ส่งไปก็ส่งไปนะครับส่วนที่สามงบปกติงบอุดหนุนปกติงบอุดหนุนเฉพาะกิจอันนั้นอยู่กระบวนการของอนุกรรมการของสภาผู้แทนราษฎรจะช่วยจะพิจารณา ในสภาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ขอบคุณผู้ที่บริจาคแล้ว ขอบคุณผู้ที่กำลังบริจาค กำลังนับเงินอยู่นะครับเพื่องานจัดการเข้มข้นต่อไป นะครับอำเภอโพจังหวัดร้อยเอ็ดมีอยู่ยี่สิบอำเภอ นะครับโครงการบัตรประชาชนใบเดียวนี่เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยและจังหวัดร้อยเอ็ดฉลาดขามช่วงเอามาเป็นอันดับแรก แต่ว่าผลการสำรวจแล้ว อำเภอโพชัยในอำเภอว่าให้เขารู้ซะบ้างอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดมียี่สิบอำเภออำเภอโพชัยมาอันดับที่ยี่สิบตอนนี้เอาตัวเมื่อเด้อ ที่ออฟวันที่แปดมกราคม นะครับท่านนายอำเภอว่าจะให้จะให้ครบอย่างน้อยมาท่านนายกช่วยกันช่วยรณรงค์พี่น้องไปใช้บัตรประชาชนใบเดียว นะครับไปลงทะเบียนไว้ นะครับรักษาได้ทั่วประเทศใช่ไหมครับรักษาที่ไหนก็ได้ถ้าไม่ท่านไม่ไปยื่นบัตรประชาชนใบเดียว ภายในสิ้นเดือนนี้ถ้าไปป่วยที่อื่นจะต้องเริ่มต้นใหม่ นะครับภายในสามสิบธันวาคมนี้ขอเชิญชวนพี่น้องชาวโพชัยทุกคน พี่น้องชาวร้อยเอ็ดทุกคนนะครับ ไปยื่นบัตรประชาชนไม่ใช่ขออภัยไปดูงาน นะครับไปดูงานนะครับ เพื่อให้การจัดการกีฬาเป็นไปตามกำหนดการ ผมขอร่วมท่านทั้งหลาย เปิดงานกีฬาโพชัยสัมพันธ์ครั้งที่เก้า ประจำปีสองห้าหกหกและวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านฉลาดขามช่วงครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานได้คล้องชัยสัมพันธ์เกมครั้งที่เก้า
ครับผมครับเลยครับไปเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานหน่อยครับ ในโอกาสนี้ ท่านประธานก็จะได้ตัดนะครับดำเนินการปล่อยผ้าแพรลูกโป่งเพื่อแสดงถึง ความรัก ค้างสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะปล่อยก็ถ่ายภาพสักนิดหนึ่งนะครับไม่เป็นไรครับเพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามโดยเริ่มจากทางทิศตะวันออก คนกลางจากพี่น้องทั้งหมดสามคนบิดาชื่อคุณครูเฉลิมชัยธนุวรรณมารดาคุณจิตติจบชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษาโรงเรียนชุมชนเชียงใหม่พัฒนาจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนกีฬาท้องถิ่นจังหวัดเอ็ดในขณะนั้นจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนสวนป่าเขา ขอเชิญเจ้าที่ผู้โสของเรานะครับ สิบเก้า ปีบิดาชื่อนายสุดบุตรศาสตร์มารดาชื่อนางบุญเถิงบุตรศาสตร์ประวัติด้านการศึกษาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าจบการศึกษาระดับร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสถาบันราชภัฏกำแพงเพชรประวัติด้านกีฬาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเป็นนักกีฬาตัวแทนจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมการแข่งขันระดับสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดตำแหน่งทางการเมืองสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชียงใหม่เลขานุการนายกเทศมนตรี
นักเรียน กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศตนไว้ณที่นี้ว่า
ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คือนักกีฬาสมัครเล่น
คือนักกีฬาสมัครเล่น
และปฏิญาณตนว่า
และปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะแข่งขันกีฬา
จะแข่งขันกีฬา
ด้วยจิตใจนักกีฬา
ด้วยจิตใจนักกีฬา
อันแท้จริง
อันแท้จริง ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาอาวุโสของเราครับท่านสุพิษบุญศาสตร์ครับรองนายกเทศมนตรีตำบลเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเดินสวนสนามของนักกีฬานะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณ กองวงวงดุริยางค์จากโรงเรียนร่องคำนะคะ ได้การสนับสนุนจากนายอัครเรศป้องกันผู้อำนวยการโรงเรียนร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะวันนี้ท่านได้มาช่วยงานนำกองทัพกองวงดุริยางค์นะคะมาช่วยงาน โพชัยสัมพันธ์เกมของเรานะคะป้ายการแข่งขันกีฬาโพชัยเกมครั้งที่เก้าประจำปีการศึกษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ถือป้ายนางสาวนภัสรินทร์นิพิชนรัตน์และนางสาววริชวชิรยาธนุวรรณค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ถือธง การแข่งขันกีฬาโพชัยสัมพันธ์เกมครั้งที่ เก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นายเฉลิมเกียรติบุตรศาสตร์ค่ะ ริ้วขบวนธงสีและผู้ถือถ้วยรางวัล สิบเก้า ถ้วย โดยพนักงานเทศบาลตำบลเชียงใหม่ค่ะ
ตำบลสะอาดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสะอาดผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในเขตนะคะโดยการนำของนายสมบัติอุ่นอุดมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีนางสาวเบญจพรพรหมชาติผู้ถือธงสีนายฉลองมานะพิมพ์ผู้ถือป้ายหน่วยงานนางสาวสุราพรครูอาจารย์ผู้ถือป้ายผู้ถือป้ายนายศกรชัยนาแพงค่ะ
ดินแดนลุ่มน้ำชี มีป่าแซบหลาย หาดทรายขาวสะอาด ประชาราษฎร์ไฟธรรม งามล้ำเสือกกลายขิด เศรษฐกิจพอเพียง หรือเรื่องผักปลอดสารพิษ นี่คือคำขวัญประจำองค์การบริหารส่วนตำบลสะอาดค่ะ อำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ โรงเรียนในพื้นที่ตำบลอัคคำ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในเขต ตำรวจตู้ยามอัคคำ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเสียส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านตุลธรขามช่วงค่ะค่ะ โดยการนำของนายสุนทรธรรมสารโพ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเทศบาลตำบลอัคคำค่ะ ผู้ถือป้ายนางสาววิชิราพรแดนกาใส ผู้ถือธงสี นายชัยนรงค์นันทจันทร์ ผู้ถือป้ายหน่วยงาน นางสาวสิริพร หลวงปู่ย่าลือชาศูนย์การค้า ตลาดนัดทิวทัศน์สวยห้วยสินชัย ศูนย์ใหญ่ต้นมะขาม เรืองนามวัดอวยศรี ถิ่นสตรีโสภา ตระการตาผายวังโดน มากล้นคุณธรรม คำขวัญประจำประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลโพสี สถานีตำรวจภูธร โรงเรียนในพื้นที่ตำบลโพสี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในตำบลโพสี ธนาคารออมสินผู้นำท้องที่ท้องถิ่น โดยการนำของนายไพบูลย์นาทองคำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพสี และนายสรายุทธ สุเทวี ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพสี ผู้ถือป้ายสี นางสาวรสสุคนชูสีทอง ผู้ถือธงสี นายประหยัด โพสีศาสตร์ ผู้ถือป้ายหน่วยงาน นางสาวละไมหงสีเมือง ผู้ถือและนางสาวณัฐวดีชูสตรีโสภา หมอนขิดลือชาการกีฬาเป็นเลิศ ค่ะ ต่อมาจะมาในริ้วขบวนสีเขียวนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยเทศบาลตำบลคำพะอุง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำพะอุง สำนักงานสหสำนักงานสหกรณ์การเกษตร โรงเรียนในพื้นที่ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นบริหารส่วนตำบลไผ่พินิจพล ผู้ถือธงสี นายสมพศทิพนา ผู้ถือป้ายหน่วยงาน นางสาวสุดารัตน์แน่นอุดร อำเภอโพชัย โรงเรียนในพื้นที่ตำบลบัวคำ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัวคำ ตำรวจตู้ยามตำรวจตำบลบัวคำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ และนายณัฐเดชนันทสิทธิ์ รองปลัด นายกรองประหยัดรองปรองปลัดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ ผู้ถือป้ายสี นางสาวรณิตาทินัน ผู้ถือธงสี นายอภิมลกฤษชา โบราณสถานปางกู่แหล่งเรียนรู้อารยธรรมหนองริ้วขบวนต่อไปสีส้มซึ่งประกอบ
ไปด้วยเทศบาลตำบลชัยวารี โรงพยาบาลอำเภอโพชัย โรงเรียนเมืองโพชัย สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพชัย ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในเขต โดยการนำของนายวิชิตธนสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชัยวารี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จ่าจ่าเอกสุรศักดิ์แก้วพนีแก้วพานีปลัดค่ะ
โอ้ ครับผมครับ
ผู้ถือป้ายสี นางสุภัตตาชูสีทองและนางสาวเวียงไทยพระชัยบุญ ผู้ถือธงสี นายมานิตโฮมแพง ผู้ถือป้ายสี นางสาวรุ่งอรุณกมลศิลป์และนายสุริยานาหนองแก้ว
ดินแดนจียักษ์ ศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ใหญ่ ศูนย์รวมใจองค์พระธาตุ มาตรฐานยางพารานำพาเศรษฐกิจก้าวไกล บุญบั้งไฟสืบสานวัฒนธรรม คำขวัญประจำเทศบาลตำบลชัยวารีค่ะ
ค่ะ และอีกหนึ่งขบวนมาในทีมสีชมพู
โรงเรียนประชานิยมประธานพัฒน์ พัฒนาชุมชนอำเภอ ที่ดินอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเชียงใหม่ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในเขต
โดยการนำของตำบลเชียงใหม่ค่ะ ผู้ถือป้ายสี นางสาวณัฐกมลศรีกุลวงศ์ผู้ถือธงสี นายสุวิจักรปุริสา ผู้ถือป้ายหน่วยงาน นางสาวสุภดารอบรู้ และนายประสิทธิ์เบญจรูนผู้ถือธง นายอภิสิทธิ์ทิพย์บุญชูค่ะ
หลวงปู่ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตผ้าไหม บุญบั้งไฟประเพณี ฝีมือดีงานช่างไม้ มีหลากหลายกลุ่มอาชีพ รีบเร่งรัดพัฒนา ชาวประชา
เจ้าภาพจัดการแข่งขันครับเทศบาลตำบลเชียงใหม่ครับ ใช่ครับ แขกผู้มีเกียรติอยู่ก่อนนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณท่านตุลธรขับซึ่งฟุตบอล วี ไอ พี จังหวัดเอ็ดก็จะนำโดยท่านชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าการจังหวัดเอ็ดจะเดินทางมา ลงพื้นที่ของเราในช่วงบ่ายนะครับ
ขอขอบคุณริ้วขบวนจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ที่จะทำการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเตรียมได้เลยนะครับหลังจากการแข่งขันกีฬา